สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ วันนี้เพนก็จะมีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วจ้า ค่ะมื้อนี้เพนก็สิเฮ็ดเมนูง่ายๆเด้อจ้าเป็นเมนูผัดหอยขมค่ะ อยู่ในพริกแกงของเราก็จะมีพริกหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่กะปิลงไปนิดนึงค่ะเพิ่มความหอมให้กับพริกแกงของเราค่ะเราจะผัดพริกแกงให้หอมค่ะจากนั้นเพนก็จะใส่หอยขมที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะลงไปผัดเลยจ้า ขั้นตอนนี้นะคะเพนก็จะผัดหอยขมของเราให้หอมแล้วก็เกือบสุกนะคะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ละจ้า ตอนนี้ก็หอมหอมขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้องหอมขึ้นมาทะลุนอกจอเนาะค่ะเพิ่นก็อยากให้กลิ่นน่ะโทรศัพท์มีอั่นอันความหอมหน่อยค่ะก็สิได้ถูกกลิ่นความหอมไปนำกันเด้อจ้าค่ะตอนนี้เพิ่นก็จะผัดให้มีน้ำแบบขลุกขลิกเนาะค่ะสิบ่ให้มีน้ำหลายจนเกินไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มน้ำทีหลังเนาะจ้า จากนั้นค่ะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะกาปรุงรสนี่จ้ะเพิ่นก็สิปริงปรุงรสแบบอ่าตามใจชอบของเราเลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลชูรสนิดหนึ่งค่ะเพิ่มความนัวเพิ่มความอร่อยเนาะค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดไปอีกค่ะจนกว่าหอยของเราจะสุกค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งค่ะเพิ่นจะใส่น้ำลงไปครึ่งแก้วค่ะเพื่อให้มีน้ำเนาะค่ะเพราะเวลาเราไปกินกับข้าวเราก็จะมีน้ำแกงของหอยหรือว่าน้ำผัดของหอยได้ไปกินนำจ้ะรสชาติของเขาก็จะเพิ่มขึ้นค่ะเราจะใส่มะขามเปียกนิดหนึ่งค่ะเพิ่มความเปรี้ยวให้กับหอยนิดหนึ่งค่ะจากนั้นก็ใส่ใบชะพลูแล้วก็ใบมะกรูดลงไปขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้ะหอมอีหลีเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะตอนนี้ก็เพิ่นก็ผัดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเราก็จะได้เมนู อ่อมหอยขมหรือว่าแกงหอยขมหรือว่าผัดหอยขมอ่าแล้วแต่ผู้ใดสิเรียกเด้อจ้าเด้อแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแซ่บๆนำกันจ้า